สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันนะคะ กับช่วงค่ำๆนะคะ ของวันพุธค่ะ วันนี้นะคะ แม่ค้าก็มีมีดครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีดแล่นะคะ มีแลมโบ้นะคะ มาให้พี่ๆชมกันทั้งหมดสิบเล่มค่ะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่เล็กสุดเนาะ ชุดนี้จะเป็นมีดแล่อยู่ทั้งหมดเจ็ดเล่มนะคะ ที่ทำมาจากใบตัดคอนกรีตค่ะ ใบตัดคอนกรีตทุกทีแม่ค้าจะทำเป็นเล่มใหญ่นะคะ แต่ชุดนี้จะเป็นไซส์มินิไซส์เล็กนะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกเนาะ เล่มที่หนึ่งเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่เล็กสุดนะคะ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ ยาวหกนิ้วนะคะ สันสามมิลนะคะ ด้ามจับหกนิ้วคอเหล็กค่ะ ด้ามของเขาจะเท่ากันหมดนะคะ อยู่ที่หกนิ้วค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่สั้นสุดเล็กสุดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เล่มที่หนึ่งเล่มนี้ค่ะ ชุดนี้จะเป็นไซส์มินิไซส์เล็กบ้างนะคะ เพราะว่าชุดก่อนๆแม่ค้าทำเล่มใหญ่ไปแล้วเนาะ ต่อไปเล่มที่สองค่ะ เล่มนี้ ตรงตรงไอ้คอคอมีดเขาจะคว้านขึ้นมาอย่างนี้นะคะ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ ยาว หกจุดสอง สันอยู่ที่สามมิลทุกเล่มนะคะสำหรับใบตัดคอนกรีตเนาะเพราะว่าเขาเป็นงานเย็นงานแผ่นนะคะ ขึ้นรูปทำเป็นมีดแล่เนาะแต่เล่มนี้เขาจะเป็นรอยตรง ตรงเขาเรียกอะไรตรงสันมีดนิดนึงนะคะ เป็นรอยบุ๋มนิดนึงค่ะ ด้ามจับเท่ากันนะคะ คอเหล็กค่ะ ใบตัดเขาเป็นงานเย็นเนาะเป็นงานเย็นงานแผ่นนะคะ ใบตัดคอนกรีตนะคะ สันของเขาจะ ไม่เกินสามมิลนะคะ ก็จะเหมาะกับการทำมีดแล่เนาะมีดแล่มีดครัวค่ะ เพราะว่า น้ำหนักไม่เยอะนะคะ ก็จะ ทำมีดแล่ได้เหมาะมากเลยค่ะต่อไปเล่มนี้นะคะ เล่มที่สามกว้างสองนิ้วยาว หกจุดเจ็ด ค่ะ สันสามมิลเนาะ ด้ามจับหกนิ้วคอเหล็ก ใบตัดคอนกรีตเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติคือเขาจะมีความคมจัดนะคะ คมมากแล้วก็แข็งค่ะ เป็นเหล็กที่แข็งมากนะคะทำมีดแล่เนี่ยเขาจะคมแร่คมหวานนะคะ หวานกริบแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เล่มที่สามค่ะ ต่อไปเล่มที่สี่เล่มที่สี่เป็นทรงนี้นะคะ กว้าง สองจุดสาม ค่ะ ยาว เจ็ดจุดสอง สันเท่ากันหมดนะคะ อยู่ที่สามมิลค่ะ อ่าหนึ่งถึงเจ็ดชุดนี้นะคะ จะเป็นแร่ใบตัดนะคะ เล่มละเจ็ดร้อยบาทค่ะ พร้อมฝักพร้อมส่งนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบเล่มเล็ก ๆนะคะ เพราะว่าชุดแล้วก็ชุดที่แล้วจะเป็นเป็นเป็นเล่มยาวเนาะ เล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้าค่ะ เล่มนี้ เล่มนี้จะเอ่อหลังโค้งๆปลายเชิดๆนิดนึงเนาะ กว้างสองนิ้วค่ะ ยาว เจ็ดจุดสาม สันสามมิลเท่ากันหมดนะคะ เอ่อชุดนี้จะเป็นชุดเอ่อ เล่มเล็กๆไซส์เล็กๆนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบเล่มใหญ่เล่มยาวนะคะ คมกริบทุกเล่มนะคะ ต่อไปเล่มที่หกค่ะ เล่มที่หกกว้างสองนิ้วยาว เจ็ดจุดสี่ ค่ะ สันสามมิล เท่ากันหมดนะคะสำหรับด้ามจับเนาะ ชุดนี้เป็นใบตัดคอนกรีตมีทั้งหมดเจ็ดเล่มนะคะ เล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดเนี่ยเขาจะเป็นเล่มยาวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเล่มที่อ่า มันเป็นชุดที่แล้วเนาะที่เขาหลงเหลืออยู่หนึ่งเล่มนะคะ เป็นเล่มยาวค่ะ เล่มนี้กว้าง สองจุดหนึ่ง ยาว สิบจุดสอง ค่ะ สันเท่ากันนะคะสามมิล เล่มนี้น้ำหนักสองร้อย สามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เล่มนี้เล่มยาวนะคะ หนึ่งถึงเจ็ดนะคะเจ็ดร้อยบาทพร้อมฝัก หนึ่งถึงเจ็ดนะคะ เล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ เล่มนี้ยาวสุด ที่แปดนะคะ เล่มที่แปดจะเป็นแลมโบ้นะคะ แลมโบ้มีสองเล่มค่ะแปดกับเก้านะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มที่แปดกว้าง สองจุดสาม ยาว สิบเอ็ด นิ้วสันหกมิลค่ะ น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะ อ่า เป็นแลมโบ้ แลมโบ้ก็จะเหมาะกับการฟันไม้เนาะ ด้ามจับเจ็ดนิ้วคอเหล็กนะคะ เป็นแลมโบ้ปลายตัดแบบนี้นะคะ น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะ เล่มนี้ไหมคะให้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับอ่า ยาวสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ต่อไปเล่มที่เก้าแลมโบ้เล่มที่เก้าเล่มนี้กว้าง สองจุดสาม ยาว สิบสอง นิ้วค่ะ สันหกมิลน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัม เล่มนี้ไหมคะให้ราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับเล่ม สิบสอง นิ้วนะคะ แลมโบ้ชุดนี้มีสองเล่มค่ะ เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะแลมโบ้แลมโบ้เหล็กรางรถไฟสองเล่มนะคะ ต่อไปเล่มสุดท้ายจะเป็นหมุดรถไฟค่ะ หมุดรถไฟที่เขายังมีอยู่เนาะ อ่าเขาจะเป็นเล่มสุดท้ายนะคะสำหรับ หมุดรถไฟนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ มีเล่มนี้เล่มเดียวนะคะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ยาว เจ็ด นิ้วสันสามมิลค่ะ อ่าด้ามจับอยู่ที่ สี่ นิ้ว สี่ นิ้วครึ่งเนาะ ตอกหมุดสองจุดค่ะ เป็นหมุดรถไฟหัวของเขาจะเป็นหัวของอเมริกานะคะ เป็นหัวกลมๆแบบนี้เนาะ มีเล่มเดียวนะคะ เล่มสุดท้ายอ่าด้ามไม้พยุงดำนะคะล้อเกวียนเก่าค่ะ เล่มนี้หมุดรถไฟเล่มนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้หมุดรถไฟที่เป็นเหล็กที่ค่อนข้างหายากค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หาก็ ไม่มีนะคะ ช่วงนี้เนาะ มีเล่มนี้เล่มเดียวนะคะ หมุดรถไฟค่ะด้ามไม้พยุงเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าพี่ๆสนใจชุด มีดแล่มีดครัวนะคะ หมุดรถไฟชุดนี้นะคะ ก็โทรติดต่อค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้ค่ะ ทุกเล่มแม่ค้ามีฝัก พี วี ซี แบบนี้ให้ทุกเล่มนะคะ แถมฟรีค่ะ แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ